ถ้าถ่ายไลฟ์สดเสร็จแล้วก็ถ่ายงานไปเลย จะได้ไปเสร็จทีเดียวไม่ยากหรอก ที่ไหนอะ อ๋อ ห้าสิบหกมันห้าสิบหกจุดห้า ไว้ออกอะไรคะ ยัง ให้จะ อุไว้นั่นมันมันมากหน่อย เนี่ยคนเนี้ยชอบแกล้งอะคนเนี้ยมันชอบด่าเยอะมากเลย คนด่าก็บอกว่าอย่าไปสนใจมัน คนด่าก็อย่าไปสนใจมันไม่ต้องอ่านอ่านข้ามไปเลย มันว่างมันไม่มีอะไรทำกันนะ เดี๋ยวนานเขาเสียหาย เดี๋ยวนานของเขาเสียหาย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย อ่านข้ามไปค่ะ อย่าเข้ามาคอมเมนต์ดีๆไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเจ้าของร้านเขาจะเสียนะคะ เดี๋ยวเจ้าของร้านเขาจะว่าเอาอะ ถ้าใครสนใจน้ำพริกกากหมูหนูรัตจะมีแจกของฝันด้วยค่ะ น้องหนูรัตจะมีของฝันแจกนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่มีหรอกค่ะ แล้วมึงก็ไปกิน ลูกก็ย่างบากหมด